วันนี้ใครอยู่ร้าน
มีเพื่อนอยู่ร้าน แล้วก็ ฝน ยังไม่ไป
เป็นเจ้าของร้านไปแล้ว
อืม
ก็ทิ้งร้านไว้เลย
มันแข็งครับ
กี่ชิ้นดีเนื้อสองพอไหม
สองพอแล้ว เรา ก็กินได้
นี่นี่ นี่น่าอร่อยแต่พี่มีอีกชิ้นหนึ่งแล้วนะ กระเบียงจ้า ซื้อเนื้อกับผักเป็นมื้อเย็น กระเทียม เอาเอาผักอันไหนดีอันนี้ไหม หรืออันนี้ อันนี้ดีกว่า เย้สวัสดีครับทุกคนก็ กำลังออกเดินทางกันอีกแล้วนะครับทริปนี้เนี่ยเป็นทริปสั้นๆของเราที่จะไปแคมปิ้งกันนะ ก็มีที่หนึ่งที่เล็งไว้นานแล้วเหมือนกันเป็นชื่อว่าอุทยานแห่งชาติสันกาลาคีรีนะครับก็อยู่ที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานี่แหละแต่ว่าจะอยู่ ห่างไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบโลจากอำเภอเมืองได้ก็ถือว่า ไกลใช้ได้ นะเดี๋ยวเราก็จะไปกางเต็นท์กันแล้วก็ไปแคมปิ้งกันทริปนี้เนี่ยตั้งใจจะไปแบบ พักผ่อนเลยแล้วก็เอออยู่กับแคมป์อยู่กับธรรมชาติเลยเพราะว่า เพิ่งซื้อโต๊ะมาใหม่อยากเอามาใช้ซะหน่อย <laughs> แล้วก็ทริปนี้เราไปกับน้องกัสนะครับ
ครับ
จริงๆ จะชวนภูไปด้วยแต่ว่าภูติดงาน เพราะงั้นเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนคู่ขาใช่ไหม
เป็นคู่ค้า
<laughs> เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างเออแล้วก็ทริปนี้กัสกัสซื้อเต็นท์มายังไม่ได้ใช้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวจะ ไปลองเต็นท์ใหม่
นี่เห็นไหมทุกคนต่างมีของใหม่ก็เลยต้องออกทริปกันนะฮะ
อาจจะเก่าสำหรับคนอื่นแต่ใหม่สำหรับผม
ใหม่หมดแล้วถ้าเราเพิ่งซื้อ
<laughs> ใช่แล้วเพิ่งซื้อก็ใหม่หมด
โอเค
มามาลุ้นกันวันนี้ฝนจะตกไหม
เอ้ยอย่าให้ตกนะพี่อยากให้ตกนะแต่ว่า
ใช่ ใจจริงอะอยากให้ฝนตกมาก
ใช่ใช่
อากาศมันน่าจะสบายอยู่
โอเคฮะไปกันเถอะอีกประมาณสองชั่วโมงเราน่าจะถึงปลายๆ ช็อตขับเข้าเลยนะ
อ๋อ
ครับ ตอนนี้ก็มาถึงอุทยานแห่งชาติสันกาลาคีรีแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนจ่ายตังค์ อะไรกันให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวไปหาที่กางเต็นท์กันนะครับ สวัสดีครับ <laughs> กางเต็นท์ครับผม
ค่ะนำเต็นท์มาเองไหมคะ
ครับ เป็นเต็นท์หลังคาครับ
ได้ค่ะได้
จอดข้างล่างได้ใช่ไหมเอ่ย
ได้ค่ะได้
โอเคขอบคุณครับคนละเท่าไหร่เอ่ย
ไม่มีค่าบริการใดๆค่ะรบกวนช่วยเขียนชื่อก่อนนะคะนั่งก่อนค่ะนั่งก่อนค่ะ
ว้าว ได้เลย ได้เลยครับเขียนเขียนสองคนเลยไหมครับ
แต่ว่า คะ
เขียนสองคนเลยไหมเอ่ย
อ่าได้ค่ะได้อยู่ค่ะ
ได้เลยครับ
สองคนเลย
อืม
มาจากไหนกันคะเนี่ย
มาจากตัวเมืองสงขลาครับ
อ๋อ เคยมาเข้ามาเที่ยวอย่างคะหรือว่าครั้งแรก
ครั้งแรกเลยครับพี่
เห็นทางไหนคะทางเพจหรือว่า
จริงๆเห็นทางเพจมานานแล้วครับแล้วก็เล็งไว้นานแล้วแต่ก็ไม่ได้มาสักทีหนึ่ง
ไม่ได้มาสักครั้งเลยใช่ไหมคะเพิ่งได้เริ่มครั้งนี้
ใช่ บรรยากาศดีมากเลยครับ
ค่ะส่วนมากจะเป็นการมาดูนกซะมากกว่าค่ะแล้วก็คนที่ว่าชอบบรรยากาศแบบธรรมชาติจริงๆอะค่ะที่จะเข้ามาตรงจุดนี้
อืม
ค่ะ มีมี
มีใช่ไหมครับ
มีอะไรนะคะ
Wi-Fi Wi-Fi
Wi-Fi มีค่ะเดี๋ยวดูจากนั้นเลยค่ะด้านล่าง
อ๋อ อย่าง
หกสี่ใช่ไหมวะ
ไฟจะดับด้วยนะคะ
ฮะ
หกสี่
หกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
หกเจ็ดเอ้ยหก
ได้แล้วนั้นแต่น่าเห็นก็คืออยู่มาเละเลยของตัวภาคจักไหม
ตอนนี้เราก็มา ถึงแล้วนะได้มุมกางเต็นท์และ มีเรื่องเซอร์ไพรส์นิดนึงก็คือว่า เขาไม่ให้เอารถเข้ามาจอดที่สนามหญ้าแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรเราเอาอุปกรณ์มาครบแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะกาง เต็นท์ตรงนี้แล้วก็กางที่นงที่นั่งกันตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยนอนกันตรงนี้เลยนะครับรถก็จอดที่จอดรถไป เฮ้ย เมื่อกี้เจ้าหน้าที่น่ารักมากเลยบริการดีมากๆแล้วก็แนะนำนู่นนี่นั่นดีมากๆเลย ที่สำคัญก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีเงียบสงบมากๆสุดยอดเลยลานก็สวยทริปนี้ก็ ชิวๆอยู่กับ ธรรมชาติอยู่ในเต็นท์กันแบบ slow life เดี๋ยวชงกาแฟอีกสักแก้วดีกว่า ไป กางเต็นท์กางเต็นท์
อ่ารู้จัก
ตอนนี้ก็กางทุกอย่างเสร็จแล้ว เย้ ใช้เวลาไปประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งได้นะ ก่อนซ้อมมากๆ ไม่ได้กางเต็นท์ใหญ่มานานมาก ที่ผ่านมาเราก็ กางออนนิ่ง กางเต็นท์หลังคาแป๊บเดียวเสร็จ ตอนแรกคิดว่าเออฝนจะตกอะไรเงี้ยสรุปว่าน่าจะไม่ตกแล้วทุกคน แต่ว่าโชคดีที่ได้ร่มไม้พอดีเลย นี่พี่ๆเขากำลังตัดหญ้าพอดี เดี๋ยวรอสักที่สี่โมงนิดๆเดี๋ยวทำอะไรกินกันดีกว่า ขอนั่งพักเหนื่อยก่อน
และแล้วตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเต็นท์ของเราในคืนนี้นะครับผม และอุปกรณ์ต่างๆ อากาศที่นี่ดีมากเลยนะครับทุกคน เป็นลานหญ้าโล่งๆเลย แล้ววันนี้เรามาวันธรรมดานะครับ วันจันทร์ ไม่ค่อยมีคนนะครับ มีแค่ เราสองคน ตอนนี้กำลังเตรียมกาแฟดริปกันอยู่เลยครับผม กินกาแฟตอนบ่าย ไป เดี๋ยวเราไปพักผ่อนกันดีกว่า แล้วก็กินกาแฟกัน
กาแฟแก้วที่สามของเรา
<laughs>
กาแฟตอนกี่โมงนะ จะห้าโมงแล้ว
เก้าโมงเย็น
อ๋อ
เรา เสพติดกาแฟ เวลาไหนก็กินได้
เป็นไงครับผมกาแฟ
สดชื่นครับ
<laughs>
จาก
กาแฟยามเย็น ข้าวไม่กินนะเรา กินกาแฟก่อน
ข้าวเป็นมือรอง กาแฟเป็นมือหลัก วันไหนร่างกายขาดกาแฟ วันนั้นมึนหัว
เฮ้ย <laughs> ชิมดิ ขโมยหน่อย เครียด
ได้ไหม
ดีดี ไม่เสียชื่อเจ้าของร้านละ
อีกตัวนึงแต่ตัวนี้ค่อยกินพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ เหลือพรุ่งนี้เช้าบ้าง เมื่อกี้ก็ชงลาเต้ไปแก้วหนึ่งแล้ว แล้วก็ดริปต่อ เหมือน เรากำลังหาที่ชงกาแฟไปเรื่อยๆ คงคอนเซปต์ ตอนแรกว่าจะเล่นน้ำแต่ว่าห้าโมงแล้วขี้เกียจแล้ว ค่อยเล่นพรุ่งนี้แล้วกัน ตื่นมาเล่นน้ำก่อนแล้วค่อย กินมื้อเช้าอะไรเงี้ย ค่อยเล่นพรุ่งนี้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยพาไปดู ห้องน้ำแล้วก็จุดเล่นน้ำพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ขอชิลๆอยู่กับแคมป์ก่อน ซึ่งจริงๆจุดเล่นน้ำมันก็อยู่นี่แหละ เดินไปนิดนึงนี่แหละ
ตามมาได้นะครับ ใครอยู่สงขลาตามมาได้ เดินทางสองชั่วโมง
<laughs> เดี๋ยวเจอกัน เมื่อค่ำเลยแล้วกัน ว่าจะถ่ายรูปเล่นสักหน่อย ไปไปดูรูปสวยๆกัน นะครับ โอเค นี่ก็ได้ ตอนนี้เหมือนช่วงเวลาที่เรารอคอยจะมาถึง ฝนเริ่มตกแล้ว เราก็ย้ายทุกอย่างเข้าไปข้างในแล้ว หกโมงกว่าแล้วดูดิ ยังไม่มืดเลย ฝนมาแล้ว ชุ่มฉ่ำแล้ว เราจะได้ชุ่มฉ่ำแล้วกัน <laughs> ไม่ได้กางเต็นท์แบบแบบเนี้ยนานมากเลย เหนื่อยแต่ว่าสนุกนะ แล้วก็เออมันได้มันได้ย้อนอดีตแบบช่วงแรกๆที่แคมปิ้งอะไรเงี้ย แต่ว่าเต็นท์อะหลังเนี้ยไม่ได้ใช้มาหลายปีมาก ใช้แหละใช้เรื่อยๆ แต่ว่าแบบ เรียกว่าไงอะใช้น้อยแล้วก็เออไม่ค่อยได้ดูแลมันก็คือใช้ติดแล้วก็โยนเข้าห้องใต้หลังคาใต้บันไดอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเชื้อราขึ้นเยอะเลย ถามที่ร้านเขาก็บอกว่าผ้า พี ยู เนี่ยถ้ามันขึ้นเชื้อรา แล้วมันซักไม่ออกคือมันซักได้แต่เชื้อราก็ยังอยู่เป็นรอยเป็นคราบอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่ามันเป็นเชื้อราหรือว่าเป็นอะไรเหมือนกันแต่ว่าเป็นคราบดำๆซักไม่ออก อืม ทำใจ แต่น้องยังสวยอยู่ เดี๋ยวถ้ายังไง ในอนาคตอาจจะ งอกเพิ่มก็ค่อยว่ากันฝากติดตามด้วยนะครับ อยู่กันมานานมากนี่เป็นเต็นท์ตัวที่สองของเราเลย ตั้งแต่แบบ ช่วงโควิดอะที่เขาที่เขา ฮิตกางเต็นท์กันเราก็จัดตัวนี้เลย นานมากหลายปีมาก สามสี่ ปีแล้ว ช่วงนี้ลดราคาอยู่ด้วยนะทุกคน รุ่นนี้ชื่อว่า ดี โอ ดี คามาโบโก เออ ประมาณนี้แหละ อันนี้เป็นไซส์ S เล็กสุดนะครับ ลดราคาอยู่ ใครสนใจก็ไปโดนกันได้ที่ร้านแคมป์สตูดิโอนะ เราเห็นแวบๆ แล้วก็ไซส์ M ก็ลดไปเยอะมากเหมือนกัน น่าโดนมาก ขายของให้เขาเฉยเลย <laughs> นั่นแหละเผื่อใครสนใจเต็นท์ทรงนี้นะครับ ตอนนี้ลดราคาอยู่นะครับ ไปดูได้ที่ร้านแคมป์สตูดิโอ คือถ้าเราไม่มีเนี่ย เราจัดแล้วนะ อยากได้ไซส์ M มาก ไซส์ M ก็จะเป็นสามตอน อันนี้เป็นไซส์ S สองตอน ไซส์ M ก็จะเป็นสามตอนต่อกัน ใช้ดีนะ ส่วนตัวเราชอบมาก ถ่ายรูปสวยแล้วก็ เออเวลากางมันดูอบอุ่น มันดูปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามันมีพื้นที่ส่วนตัวเยอะ จริงๆ คลิปนี้ตั้งใจว่าเออจะทำแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ บรรยากาศการแคมปิ้งเงียบๆ เหมือนคนอื่นเขาบ้าง แต่ว่าไม่ได้ ขอพูดกับทุกคนหน่อยแล้วกันนะ <laughs> โอเคเพิ่งไปอาบน้ำมานะฮะ เริ่มจะหิวแล้ว มาทำสเต็ก เมนูดั้งเดิมของการแคมปิ้งกันเถอะ ง่ายสุดแต่อร่อยชัวร์ เดี๋ยวก็จะ seasoning กันก่อน โรยเกลือกับ พริกไทยก่อน วันนี้น่าจะทำเป็นสเต็กไปเลย เนื้อโลตัสเหมือนเดิม ฝนเมื่อกี้ตกแค่แบบ หลอกๆให้ดีใจเล่น <laughs> เมนูดั้งเดิม เอาความสุกระดับไหนครับ
เอามีเดียมแรครับ นี่ครับเชฟของเราคืนนี้ ว้าว โคตรน่ากิน เชฟชูสองนิ้วหน่อยครับ
ฮะ
ชูสองนิ้วหน่อยครับนี่
มันบาง
ว้าว นี่แหละ
ขอชิมหน่อย เสร็จแล้วเนื้อของเรามีเดียมแร เป็นไงล่ะ ว้าว อืม เป็นไงครับ
โคตรอร่อย
<laughs> ทั้งอร่อยทั้งหิว
อืม อืม
กินข้าวกันทุกคน ที่ร้านเป็นไงบ้างช่วงนี้คนเยอะไหม
เยอะ
เอาพี่ไปโปรโมทให้หรือเปล่า
อ่าจะเริ่มไม่ได้
<laughs> บ้ายกลิ้น
มันเมษานี่เยอะเลย
อันนี้เขากินกันทั้งวันเลยเนาะ
ฮะ
เขากินกาแฟทั้งวันเลยเนาะ
อ่ะ
เจ๋งดี
กลางคืนก็กินอ่ะ บางคนกินถึงตีสอง มันมีนะร้านเปิดถึงตีสอง
ร้านกาแฟเปิดถึงตีสอง
ใช่
สุดจัด เริ่มเย็นละ
ฮะ
อากาศเริ่มเย็นละ
อ่า ไม่หรอกจริงๆกินเรื่อยๆไม่รู้สึกเยอะนะ
ไม่เยอะมันเป็นเนื้อไง
มันจะหมดแล้ว แต่ถ้าเราหุงข้าว น่าจะกินไม่หมด
อิ่มนานแล้ว ตอนนี้ฝนก็ ตกลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วเหมือนว่า เต็นท์ของเราเนี่ยมันเหมือนหน้าที่ที่เขาเคลือบกันฝนไว้เนี่ยมันน่าจะ ไม่หลงเหลืออยู่แล้วนะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้น้ำย้อย น้ำย้อยทะลุหลังคาทั้งทั้งเต็นท์เลย เออน่าจะแบบ หมดอายุขัยแล้วแหละเพราะว่า เราเองที่เก็บรักษาไม่ดีด้วยแล้วก็ อยู่มานานแล้วด้วยเออ นี่ นี่คือน้ำหยดทั้งเต็นท์เลย แล้วก็ก็ยังกินต่อไป <laughs>
เรามันนักสู้
เออ ลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง แต่เดี๋ยวเรานอนเต็นท์นู้นเต็นท์นู้นจะเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันโอเคอยู่ไหม
ยังไม่เปียกยังไม่เปียก
โอเคโอเค อันนี้ใช้ครั้งแรก <laughs> อันนี้ใช้ครั้งสุดท้าย
ทดสอบ
<laughs> เออ โอเคมาลุ้นกันฮะ Good morning ครับ สวัสดียามเช้า ตื่นสายนะครับผม <laughs> อันนี้ประมาณแปดโมงกว่าแล้ว เมื่อคืนฝนตกเกือบจะทั้งคืนเลยนะ แล้วก็เอออย่างที่เล่าไปว่าเต็นท์เราเนี่ยมันไม่กันน้ำก็เลย หนีไปนอนเต็นท์น้องกัสตั้งแต่แบบหัวค่ำแล้ว แต่ก็หลับ หลับดึกๆแล้ว แล้วก็เอออากาศเนี่ยค่อนข้างจะ เย็นๆเลย แต่ไม่ถึงกับหนาวนะ เย็นๆ นอนโอเคหลับสบายอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวว่าจะ เก็บของล้างจงล้างจานชงกาแฟแล้วค่อยเออค่อยกลับสักช่วง อ่าสายๆหน่อยเนาะวันนี้ไม่อยากรีบมากนะครับ ชิวๆกัน ใครอยู่แบบโซนภาคใต้สงขลาหรือมีรถทริปลงมาเนี่ยเออแวะมานอนที่นี่สักคืนน่าจะดีนะ แนะนำแนะนำ
เย้
มาเล่นอะไรเนี่ย
อ่าอันนี้ของไทยไร่ศิรินยา
ดูดิ ดูดีจัง
ร้านคาโล
แดดมาแล้วก็เลยย้ายมาที่ร่มดีกว่ามา ชงกาแฟกัน ครับ ตอนเช้าแล้วอากาศดีมากที่เนี้ย โอ้โห วันนี้เราก็จะชงลาเต้กับเครื่องนี้นะทุกคน Outing <coughs> Outing Nano Espresso นะ จริงๆเนี่ยเขาสามารถ เอ่อต้มน้ำในตัวได้แล้วก็ สกัดออกมาเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตได้เลยนะ ซึ่งเราก็เออเคย เคยใช้หลายรอบแล้ว แต่ว่าเขาเพิ่งอัปเดตเป็น เขามีไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นสามารถใส่กาแฟได้ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด กรัม ก็ซึ่งเท่ากับที่เรากินปกติ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขายังไม่มีอันนี้ แล้วมันใส่กาแฟได้แค่ เจ็ดแปด กรัมอะไรเงี้ย เออเรารู้สึกว่ามันน้อยเกินไป แต่ตอนนี้เขาอัปเดตแล้วก็เลยเอากลับมาใช้อีกรอบหนึ่งนะครับ แนะนำอันเนี้ย สำหรับคนที่ขี้เกียจพกกาต้มน้ำหรือว่าอะไรเงี้ยก็สะดวกมาก แต่ถ้าใครแบบเอออยากต้มน้ำอะไรนี้ก็ได้เหมือนกัน ถ้าเราต้มน้ำเราก็แค่ใส่น้ำร้อนลงไปเลย แล้วก็สกัดได้เลย ไม่ต้องรอนะครับ เพราะว่าถ้าให้เขาต้มเองเนี่ยก็ต้องรอน้ำเดือดระยะหนึ่งเลยนะ มา นี่เราก็ต้มน้ำไปแล้ว ชู เรารู้สึกว่ามัน ง่ายดี ถ้าแบบวันไหนขี้เกียจพกกาพกแก๊สอะไรเงี้ย ก็เครื่องเดียว จบเลย วิธีใช้ก็แค่ กดปุ่ม
อันนี้อันนี้
ถูกแน่นอน หลบก่อน <laughs>
บัง บัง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 
หลังจากกินกาแฟไปแล้วเรา ก็คิดกันว่าเริ่มจะหิวแล้ว เลย มีหอยจ้ออยู่ก็เลยเอามาทอดดีกว่า มื้อเช้าของเรา ฝนตกตลอดเลยครับ เต็นท์มัน เต็นท์มันเหมือนว่าจะหมดอายุขัยแล้วครับ
<laughs> รั้วนิดหน่อย
ไม่ น้ำแบบน้ำเข้าหลังคา
น้ำเข้าหลังคาด้วยเหรอ
ใช
แล้วนอนกันยังไงอะคะเมื่อคืน
ใช่ค่รับ
นอนในนี้ครับ
นอนเล็ก
ก็เลยหนีเข้าไปนอนในเต็นท์เล็กเลย
<laughs> รวมรวมกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
โอเคค่ะ หลับสบายไหมไม่รู้เพราะว่าฝนตก
โอ้ยหลับสบายครับ
เดี๋ยวพี่รบกวนช่วยตอบไอ้นี้ให้พี่นิดนึงเดี๋ยวเพราะว่า
ได้เลย
นะครับผม
ไปตรงนู้นจะได้ ตอบเป็นไอ้นู้นเลยอะค่ะ คนละชุดเลยนะคะ
โอเคได้ครับ
ได้ครับ
ปากกาแผ่นเดียวปากกาอันเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนคืนตรงนู้นใช่ไหมครับได้เลย
ค่ะ เดี๋ยวให้เสร็จเรียบร้อยก่อนไม่เป็นไรพี่ไม่รีบ
ได้เลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับฝาก
ครับ ไม่รู้งานโอเค
อุ้ย ไม่ใช่
นึกว่าจ้องตาไม่กระพริบเลย
<laughs> นอนหลับไหมเมื่อคืน
ฮะ
นอนหลับไหมเมื่อคืน
ไม่หลับ
ไม่กินเหรอ
ไม่รู้ทำไมพลิกตัวไปพลิกตัวมา
<laughs>
อาจจะกินกาแฟตอนเย็นก็นะ
ตอนนี้เราก็เก็บของเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวว่าจะ เล่นน้ำสักหน่อยก่อนจะกลับนะครับ บรรยากาศดีมาก น้ำน่าเล่นมาก ขอไปตัวไปจุ่มสักนิดนึง
น้ำโคตรเย็นเลย
เห็นไหม
เย็น
เล่นน้ำกัน ว้า อย่า อย่า อย่า